ไม่ค้างแล้ว
คือไม่มีใครช่วยหนูเลย
ถ้าบังนุชกินอะไรไปจะซื้อไว้ให้นางเดือ
เนี่ยบางทีจะ
อย่าไปช่วยมันครับ
ถ้าบังนุชดิ
บังนุชกินอะไรไหม
ไม่กินครับ
กินอะไรไหม
ไม่รู้
ถามที่กินเจ๊พงไหม กินเอาไหมแล้ว
มาหรือยังทุกคน เน่เน่เน่
นี่ คนดู
เน่เน่เน่เก้าอ้าวเน่เน่เน่9
ผมคนดูผม
บาทเหรอ
สัญญาณไม่ดีแม่ที่เนี่ย
ไม่มีใครช่วยหนูเลยช่วยหนูหน่อย
ค้าง
อย่าไปช่วยมันนะ
ช่วยหนูหน่อย
อย่าไปช่วยมันอย่าไปช่วยมันครับ
ช่วยทุกคนไอ้โน้ตเมื่อวานกูสาซื้อชาไต้หวันซื้อชาไต้หวันที่มึงชอบนะ
ไม่ แพ้ถอดวิกเขาบอก
คือจะไม่อ่อนให้หน่อยหรอ
ถูกต้อง
บ๊ายบายแล้ว
ถึงยังถึง ไม่ถอดมาดึงเอง
เนี่ย ก็รอมึงอ่ะ
จะถึงยังจะไปรอ
แป๊บนึง
บางนุชบอกแพ้ตีลังกาเอาได้ถ้าแพ้ตีลังกาแต่บิดนะ
ได้
จะมาจะถึงยังกูรออยู่เนี่ย
ยัง
ไอ้เหี้ยเสียงเพื่อนมันผ่านมากมาวันละบอล ได้ตัวเองห้าบาท
แพ้ถอดวิกคนดูบอกโอเคคนดู
เอาเลย
จัดไป
ไม่ถอด
คนดูเขาบอกมาครับ
ไม่ยอมทุกคนขี้โกง
จุดที่พูดการสินนี่
มังชอบกินหวานๆหรอ
รู้จำอยู่ยาวปรดา
จัดไปคนดู แพ้ถอดวิก
ปรดาซาลอน
ไม่เอา โอ้ยไม่น่าPKออกมาเลย อารมณ์ไหลได้ไหม
น่ากลัว อีดอก
บังไปเชียงใหม่ไปครับเชียงใหม่ไปครับ
บังนุชจะไม่เอามึงออกอีกหรอ
เรียนห้องเดียวกันเหรอลูกชายซื้อของหวานไปเติมน้ำตาลให้บ้างครับไม่ต้องกิน อ่ะบิดบิดบิดขนาดบางนุชยังบิดได้ทำไมหนูจะบิดไม่ได้
มึงเราไปเดินเถอะหิวเหรอ
ป่ะกูอยากไปเดิน
บิดบิด ไอ้อ้วนขึ้นดีกว่าไอ้อ้วนมา ขึ้นเลย ไอ้อ้วนขึ้นดีกว่าแม่งบิด เชิญไง เชิญไม่เป็น ไอ้อ้วนขึ้นดีกว่า อ้วนเชิญพี่ดิพี่บอก ไอ้อ้วนขึ้นดีกว่า เจบิดผมดิ ฮะ ไหนวะ ไอ้อ้วนขึ้นไอ้อ้วนขึ้นแทน
เจเป็นไงบ้าง จะเห็นเจ เป็นไงบ้าง
พี่นัทมาเหรอ
เจ็บอยู่ครับเจ็บขาครับ
พี่นัทสิงโตผมครับ อ้วนกำลังขึ้นนะ
เจ็บกระดาษ น้องไม่หายไปไหนวะ
บางมันเชิญไม่ขึ้นว่ะ ดูทำไมผมเชิญบางดูไม่ได้อะบางดูก็เชิญผมไม่ได้
ได้ไหม ไม่ได้
ไม่ขึ้น ไม่รู้อ่ะ
เป็นสิบ
ไปหน้าหนาวพรุ่งนี้ไปหน้าหนาวทุกคน
ก็เป็นสิบ
แต่ผมเชิญบางดูไม่ได้นี่ บางเดี๋ยวค่อยเชิญใหม่
นะ
บอกเดี๋ยวค่อยเชิญใหม่
อะไร
เดี๋ยวค่อยเชิญใหม่แล้วมันดีอ่ะ
เชิญไม่ได้เหรอ
เด็กแค่นี้
ได้เหรอ
แต่ บางเชิญใหม่นะ
มันเชิญแล้วมันไม่ขึ้นเนี่ย มันไม่เด้งบนหน้าจอเลยอ้วน อ้วนต้องไลฟ์ฮะ แป๊บนึงเดี๋ยวเลื่อนหาก่อน อ้วนไลฟ์ก่อน เขาบอกอ้วนไลฟ์ก่อน เอออ้วนก็ไลฟ์อยู่คนดู อ้วนต้องไลฟ์แล้วเชิญ ไอ้อ้วนมันไลฟ์อยู่10 นาทียังไอ้อ้วนก็ถามมึงถึง10 นาทียังยัง10 นาทียังเขาถาม10 นาทียังเขาถาม ยังครับ ต้องรอก่อนโอเคครับ
บังนุชนะคะเจ้าพ่อไลฟ์สดของเรานะไลฟ์ระหว่างไปแข่งกับ